สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกัน ผมเอา Tortoise มาให้ได้ชมกันนะครับ คนที่ส่งมาเป็นน้องโอ๊ตนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น ก็บอกว่าเป็นของคุณพ่อของน้องโอ๊ตนะครับ ก็ชื่อในเกมชื่อว่า ดับเบิลยู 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 underscore เจ็ดสามสี่ ผมเรียกว่า เจ็ดสามสี่ แล้วกันนะครับ ง่ายดีนะ เจ็ดสามสี่ มาในรถ Tortoise Tier เก้า ของอังกฤษ ที ดี Tier เก้า ของอังกฤษนะครับ ซึ่ง ดี พี เอ็ม สูงมากๆสำหรับสายนี้นะครับ อยู่ใน map สำนักสงฆ์เกิดทางฝั่งใต้นะฮะ เจ็ดสามสี่ มาเล่นลายสองครับกำลังเดินแบบเตาๆเลยฮะ มันคือเต่านี่แหละนะฮะ ไม่มีจรด้วยสำหรับในเกมนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในห้อง tier แปด tier เก้า ก็ Tortoise ครับเต่าครับ สมชื่อจริงๆฮะ ยิ่งขึ้นเนินเนี่ยเหลือเจ็ดเหลือแปดเหลือสิบ แต่ว่า ดี พี เอ็ม นี่ไม่ต้องห่วงนะ คือแบบโหลดกันยิงกันยับเนี่ยขอให้ ขอให้ถึงที่แล้วกันนะ ขอให้ถึงเป้าหมาย ขอให้ถึงจุดประทะแล้วกันนะ มี mark ที่ปลายกระบอกปืนมาด้วยสอง mark ด้วยกันนะครับ อย่างสวยเลยนะสำหรับ mark ของอังกฤษ พวกเข้าถึงจุดประทะกันแล้วนะ แต่ว่าเจ็ด เจ็ดสามสี่ยังเดินอยู่ฮะ นี่ความเร็วสูงสุดครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กำลังลงเนินด้วยนะครับ ขึ้นมา ยี่สิบสี่ <laughs> แต่ข้อดีของมันอีกอย่างนึงก็คือ ในส่วนของปืนที่มันส่ายได้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว เป็นรถที่ไม่มีป้อมแต่ปืนส่ายได้นะครับ มาแล้วครับ เข้าลายหนึ่งครับ เล่นลายไหนเอ่ย เล่นลายสองครับ หันไปเล่นลายสองครับ มีจุดอ่อนให้ยิงบนหัวทางด้านขวานะฮะต้องคอยระวังนิดนึง ด้านหน้าเห็นเป็น อี ห้าสิบ ครับ Medium Tank Tier เก้า ของเยอรมันครับ ได้ที่ครับ แต่ว่า Pershing เพื่อนขวางอยู่ฮะ เจ็ดสามสี่ พยายามจะ อ่ะ เข้ามาแล้วฮะ หันมา snap เรียบร้อยครับ หนึ่งนัดเข้าไปที่เพจล่างครับ สี่ร้อยสิบสี่ เมื่อกี้ อี ห้าสิบ ยิงเข้ามาด้วยลูกทองก็ยังบล็อกได้อยู่นะฮะ แล้วก็ชาฟูตัวครับ สามร้อยแปดสิบเก้า ได้ทีนะฮะ ได้โอกาสนะฮะ ได้ที่แล้วนะฮะ เริ่มซอยแล้วครับ เต่าเริ่มซอยแล้วฮะ ด้านหลังเห็น ที เอ็น เอช ซัดตูดไปงามๆ สี่ร้อยสามสิบห้า ครับ ยังไม่เข็ด เอาอีกสักนัดหนึ่งสำหรับ ที เอ็น เอช นะ เน้นๆไปอีกทีหนึ่งครับ สี่ร้อยสิบสี่ นัดหนึ่ง นัดหนึ่งนี่ สี่ร้อย กว่านะ แล้วโหลดเร็วมากๆ โหลดเร็วมากๆ เป้าเล็กด้วยนะครับ แม่ ถือว่าเด็ด ถือว่าเด็ด โดนเข้าไปกันคนละนัดสองนัดนี่หายกันเงียบเลยนะฮะ มีใครออกมาอีกไหม แต่สกอร์ตอนนี้ศูนย์ต่อสี่นะครับ โอ้โห หันมาดูสกอร์แล้วแบบ ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อ่ะ เห็น ไอ เอส สาม เอ ครับ เล็งเนี่ยฮะ สี่ร้อยสี่สิบ เข้าเพจบนเข้าไปเต็มๆครับ อีกสักนัดหนึ่งโหลดใกล้เสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่งคิวครับ ชาฟูตัวพยายามจะออกมาอ้อมนะฮะ ล็อกเป้ายิงชาฟูตัวไปหนึ่งนัดครับ แล้วก็ หันหน้าตามชาฟูตัวครับ ด้านหลัง ที เอ็น เอช น่าจะยังโหลดอยู่ครับ เอาชาฟูตัวก่อนครับ สี่ร้อยหนึ่ง เข้าไปครับ ชาฟูตัวอ้อมพยายามจะหนีนะโดนชาฟูตัวมาหนึ่งนัดครับ แต่ว่าหนีไม่น่าจะรอดนะ ได้เรียบร้อยครับ เพื่อนเก็บไป ที เอ็น เอช นี่เขาแบบโหลดเสร็จพอดีนะ แล้วหันมาบล็อกได้พอดีนะ ซัดเข้าไปอีกหนึ่งนัดนะฮะ แล้วก็โหลดแล้วก็เรียบร้อยครับ บล็อก ที เอ็น เอช สองนัด แล้วก็เก็บ ที เอ็น เอช ไปเป็นสองคิวครับ โอ้โห ถึงเวลาเดือดนี้เดือดจริงๆนะสำหรับเต่านะ ยิงได้ไม่พักเลยทีเดียว ไปครับ ย้ายไปลายหนึ่งครับ เพราะว่าเคลียร์ลายสองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำหน้าที่ได้ดีงามมากสำหรับ เต่าคันนี้ Tortoise ลายสองเรียบร้อยครับ ลายหนึ่งต่อครับ ตรงนี้เท่าที่เห็นเนี่ยสามคันครับ ล็อกเป้าค้ำแพนเซอร์ ห้าสิบ ที snap เข้าไป สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย โอ้โห เกือบเกือบห้าร้อยครับ แล้วก็มี เค วี สี่ ตรงนี้เห็น เพจล่างครับ สี่ร้อยสี่สิบหก ครับ เต็มเต็มครับ อีกสักนัดหนึ่งนี้กลับลงรถแน่นอน เห็นเพจล่างอยู่ครับ เน้นเน้นเข้าไป โอ้โห นัดนี้เหลือไว้ทำไมแค่ สิบสี่ นะ แต่ไม่เป็นไรครับ โหลดเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ซ้ำอีกนัดนึงครับ เรียบร้อยครับ สาม คิว แล้วบล็อก อี ห้าสิบ ได้ด้วยนะ ซึ่ง อี ห้าสิบ หนีมาจากลายสองเมื่อกี้นะครับ ล็อกเป้า อี ห้าสิบ ยิงเข้าไป สี่ร้อยสาม โอ้โห โหลดเร็วจริงๆนะครับ บล็อกชิวๆ แล้วก็เรียบร้อยครับ สี่ คิว ครับ เดิน เดินเล่นเลยฮะ เดินเล่นแบบชิวๆเลย แต่ตอนนี้ มีคนไป cap ที่ฐานครับ สกอร์เจ็ดต่อเก้าครับ ตีตื้นขึ้นมาพอสมควร แล้วสองคันนี้เขาเล่นอะไรกันเนี่ย มายืนขวางกันอยู่นี่ เออ <laughs> ประสานงากันหรือยังไงนะฮะ เพื่อนเห็นแล้วครับ เป็น Object สี่หนึ่งหก นะ ไป cap อยู่ที่ฐานนะ เต่าคันนี้ก็พยายามครับ พยายามที่จะทำหน้าที่นะ ซึ่งตัวเองมาเคลียร์ลายสองให้แล้ว เคลียร์ลายหนึ่งให้แล้ว ต้องกลับไป def ที่ฐานอีกนะ โอ้โห จะทำเป็น โอ้โห the แบกแบบ super the แบกเลยนะ <laughs> ทำทุกอย่างนะฮะตอนนี้มีคน cap อยู่ทั้งสองคนนะครับสองคนด้วยกันแต่ว่าเท่าที่เพื่อนเห็นเมื่อกี้เห็นอยู่คันหนึ่งเป็น Object สี่หนึ่งหกนะครับยังไม่เห็นอีกคันหนึ่งอ่ะเห็นแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่คน cap เป็น Object เจ็ดศูนย์สี่นะครับ แล้วก็สู่ร้อยสามสิบ เห็นไกลๆเลยโอ้โหเอาละฮะ คันแรกครับ Object สี่หนึ่งหกครับหนึ่งนัดเข้าไปด้วยลูก เอช อี ครับแหมไปโหลดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้ทันมองนะสู่ร้อยสามสิบครับ เต็มหัวครับสี่ร้อยสองครับ ที เก้าสองครับอ่ะแจกกันไปครับ คนละนัดสองนัดเพื่อจะ reset กันไปครับแล้วก็หัวสู่ร้อยสามสิบอีกสักนัดหนึ่งสามร้อยหกสิบแปดครับ สู่ร้อยสามสิบนิ่งมากนะนิ่งมากๆเลยนะก็ซัดเข้าไปเรียบร้อยครับห้า kill ครับ Object เจ็ดศูนย์สี่ครับเล็งเหนาะๆแล้วเจาะเข้าไปโอ้โหเจาะไม่เข้านะฮะเจาะไม่เข้า ไม่รู้ไปโดนตรงไหนแต่ G ซอพันแปดออกมารับกระสุนแทนครับสามร้อยแปดสิบสามโอ้โหได้เวลาซอยเนี่ยอย่างกับเต่าพิโรธนะเต่าโกรธใครมาเจาะเจ็ดศูนย์สี่ไม่เข้าอีกแล้วนะฮะแหมทำบุญมาด้วยอะไรห้อยพระอะไรอยู่เห็นหัวองครักษ์อยู่ครับ เล็งเหนาะๆแล้วแหมก็เจาะไม่เข้าเหมือนกันนะเจาะไม่เข้าเหมือนกัน ไปโดนส่วนหนาเข้าไปครับ ปลายเข้าอีกทีนึงครับแต่ยังมีคน cap อยู่นะครับ ยังมองไม่เห็นคน cap คนนั้นนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วเพื่อนในทีมทำไมไม่ไปครับ สี่สามศูนย์จ่อทำอะไรอยู่ครับ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะเหลืออีกสิบห้าวิเท่านั้นนะครับ เจ็ดสามสี่ของเรานะพยายามจะวิ่งเข้ามา spot ให้นะตรงนี้มีหินเล็กๆบังจุดอ่อนให้อยู่แล้วเห็น ที เก้าสอง ซัดเข้าไปไม่เงียบคืออะไรครับเงียบคืออะไรครับมีมอดหนึ่งนะยิงเข้ามาจากทางด้านซ้ายครับปล่อยครับโอ้โหไม่ทันครับแหมนิดเดียวจริงๆนะครับนิดเดียวจริงๆ แต่ cap ไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ยังมีโอกาสที่ได้ยิงอยู่เก็บได้ damage ได้อยู่ครับได้อีกนัดหนึ่งโอ้ได้ด้วยได้ด้วยได้ไหมเอ่ย ได้ได้อยู่นะฮะเอ้าอีกนัดหนึ่งไม่ทันแล้วโอ้โหเสียดายจริงๆนะเพื่อนในทีมไม่มี reset กันนะครับ เป็นเกมที่น่าเสียดายมากๆนะแพ้ไปแบบไม่น่าแพ้นะครับเพื่อนในทีมไม่ไม่เข้าไปมองไม่เข้าไป reset กันนะครับโอ้โห คือ ดับเบิลยู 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 underscore เจ็ดสามสี่คันนี้ก็ สุดๆแล้วเหมือนกันนะสุดๆแล้วจริงๆนะทั้งเคลียร์ลายให้ทั้งสองลายกลับมา reset ให้อีกนะโอ้โห เอ็มแตกไปครับแต่ว่าพ่ายแพ้ไปนะก็ต้องยอมยกให้คนนี้เลยนะได้เหรียญ Defender มาด้วยครับได้ High Caliber แล้วก็ Top Gun ครับได้เงินมาแสนหนึ่งกับค่าประสบการณ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับชื่อในเกมก็ตามนี้นะ ดับเบิลยู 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 underscore เจ็ดสามสี่ นะครับยิงไปทั้งหมด แปด พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เลยนะกับ หก kill แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆนี้ หนึ่งพัน กับ หกสิบสี่ อันนี้อย่าลืมนะว่าเป็นทีมที่แพ้นะ ค่าประสบการณ์ขึ้นหลักพันเลยนะ ยิงไป สามสิบเอ็ด นัดเข้าเป้า ยี่สิบเก้า เจาะเกราะ ยี่สิบสี่ damage รวม แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ บล็อกไปอีก สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ assist สี่ร้อยห้าสิบห้า บัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม หมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ค่ากระสุน เจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่าแล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สามพัน เหลือเงินมาใช้ เก้าพันสามร้อย ครับ เป็นเกมที่น่าเสียดายจริงๆนะ แต่ว่ายิงได้มันมากครับ ยิงได้มันมาก เดินแบบ เดินยิงเดินยิงรัวยิกเลยนะ โอ้โห เจาะกับมันจริงๆนะสำหรับคันนี้ Tortoise เต่าพิโรธนะฮะ ก็ขอบคุณ เจ็ดสามสี่ ไว้ด้วย ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ ก็ขอบคุณพ่อน้องโอ๊ตไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วยนะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ